นี่เพื่อนเซโก้ ต่อไปเนี้ย ลูกน้องนายกับนาย เป็นคนของหน่วย Hunter แล้วนะ โอเค ฉันจะอยู่กลุ่มกับนาย ดีจังที่ยังรอดชีวิตกันอยู่ ผมคือหน่วย PREDATOR หน่วยเลมัน ผมโดนหน่วย Enforcer PREDATOR ตามล่า ตอนนี้เราต้องหาอาวุธหนักเพราะว่าหน่วย Enforcer PREDATOR ใช้อาวุธปืนสู้กันอย่างเดียว เราต้องมีครับ ตอนนี้ผมปรับแต่งให้กับทุกคนเรียบร้อยแล้วหยิบไปใช้ได้เลย โอเคเพื่อน ถ้าอย่างนั้น ทำไมเขาต้องสู้กับพวกนายล่ะ เขา Lord PREDATOR สั่งมาครับจากสภาสูง สหาย เราต้องรีบเพ่นไปจากที่นี่แล้ว ทำไมล่ะครับ เออนะทำไมพวกคนถือปืนกันอย่างนี้ล่ะ เรามีปืนปรับแต่ง ตอนนี้หน่วย Enforcer PREDATOR กำลังจะมาไล่ล่าพวกเราและจะฆ่าพวกเราให้หมด นี่คือกลุ่มเพื่อนใหม่ฉันเอง เอ๊ะนายซ่อมยานอวกาศเป็นไหมแต่ฉันว่าจะนายยานนี้ไปหมดนี่เลย ผมซ่อมเป็นครับ โอ้สโตเกอร์ดี สโตเกอร์ เอแฮปพวกนายไปซ่อมยานจากเกตเตอร์ด้วย ไป กระจายกำลังไป ไปซุ่มยิงแถวนั้น พวกเขามาแล้ว พวกนาย เรียกยานมาลำหนึ่งครับผม ยานยิงมาแล้ว รีบหลบแล้ว ไป เอาไปยิงมึงนี่นะปืนเลเซอร์ไว้ปรับแต่งนี่นะนี่นะ วัดลบก่อน เฮ้ยอะไรวะเนี่ย นี่เข้าไปครับผม อะไรวะเนี่ย ขอแอบตรงนี้แป๊บนึง ปืนเลเซอร์นี่มันยิงไม่เข้านะ นั่งลงก่อน อะไรวะเนี่ย เอา วันนี้ไม่เจอกันตั้งนานสบายดีไหม
ว่าไงสหาย ไม่เจอกันตั้งนาน สบายดีนะ
สบายดี
โอเค
ขอบคุณที่มาช่วยนะคุณชื่ออะไรนะ
ไอรอนแมน ฉันมาช่วย
ใครวะนะ เอายานลำใหญ่มา กำจัดไอ้บ้านั่นซะ ได้ครับผม ยานลำใหญ่ ยานลำใหญ่ 01 เข้ามาได้ รับทราบผู้กอง ไปทันทีครับผม ไม่ต้องห่วงครับหัวหน้าใหญ่ ผมบอก ผมขับเรียบร้อยแล้วครับดีมาก ยานลำใหญ่จะยิงเข้าไหมเนี่ย ทางเอลเดอร์ ไม่รู้เหมือนกันลองยิงดู ได้เดี๋ยวผมจัดให้เอาปืนเลเซอร์ไปกินมึงนี่ไง เอาไปกิน เอาไป เอออย่าบอกว่าปืนหลบก่อนหลบก่อน เอาเดี๋ยวเนี่ยมันยิงไม่เข้าเลย พวกนายยิงช่วยหน่อย ได้สหายรอแป๊บหนึ่งที่ช่วย เอา จัดการเลยเพื่อน ยิงแม่งเลยเอาไปกิน ปืนเลเซอร์ปรับแต่ง เจาะเข้าแล้วมันยางกันมาเลย มันยิงไม่เข้าเลยเพื่อน มันยิงไม่เข้าแต่มันจะยิงเราแล้วหลบก่อนแล้วหลบหลบหลบ หลบแล้ว
เดี๋ยวฉันจัดการให้เพื่อน เจอนี่นะมึงชาร์จพลังที่อกแล้วก็ปล่อยออกไป โดนไหม เฮ้ยโดนแต่ว่ามันไม่เป็นอะไรเอ้ยโอ้โหโอ้โห เฮ้ยมันยิงสวนฉันอะ
บอกเลยนะ
โอเคโอ้โห ปืนนี้มัน อะไรวะเนี่ย โอ้โหไม่มีโอกาสให้ตอบโต้เลยอะ อะไรกันวะเนี่ย เฮ้ยมันใช้ปืนอะไรวะน่ะปืนเลเซอร์เหรอ เฮ้ยเดี๋ยว
ไอรอนแมนเป็นไงบ้าง โอ้นี่
ฉันไม่เป็นอะไร ปืนแม่งโคตรแรงเลยไอ้ปืนเลเซอร์บ้านั่นน่ะ เกาะฉันยังเจ็บถึงข้างในเลยเนี่ย โอ้ยเจ็บเว้ยไอ้เวรเอ้ยเดี๋ยวมึงเจอกู ทำไงดีวะเนี่ย ฉันไม่มีอาวุธอันไหนสู้แล้วเนี่ย โถ่เว้ย เอาไงดีวะ
เฮ้ย จะออกไปยิงแล้วนะได้เลย ฉันส่งผมให้ เอา เดี๋ยวมึงเจอกูบ้างไอ้น้ำยิง3 คนยิงแม่งเลยครับผม เอาไปกิน ถึงตากูบ้างแล้วมึงเอาปืน shotgun ไปแดก LMG ไว้นี่นะปืนเลเซอร์หนักเลยมึงเอาไป ดูสิว่ามันจะยิงเข้าไหม ไปตายซะไอ้สารเลว พวกกูไปทำอะไรผิดฮะ
ต้องช่วยเพื่อนกูซะหน่อย เดี๋ยวกูจะสอยหัวแม่งเลี้ยงตัวเลยไอ้สารเลว พวกเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะเว้ย เดี๋ยวมึงเจอ sniper อย่างกูเนี่ย เดดพูลเว้ย กูมาโผล่จุดนี้ได้ยังไงไม่รู้กูตามเพื่อนกูมา โอเค เอาใครก่อนดีวะ ไอคนนี้ ยืนกลางน่าจะเป็นหัวหน้า ไม่เอาเดี๋ยวเก็บลูกน้องให้มันตกใจเล่นๆดีกว่า เดี๋ยวขอดูก่อน ซูมระยะไกลไปเลย ยิงจาก บนภูเขานี่แหละ ปัญหาตัวเราไม่เจอแน่ๆน่าจะไม่เจอ โอเคขอดูใกล้ๆไอ้คนนี้โอ้โหแม่งมีปืนใหญ่ติดข้างหลังด้วยเฮ้ย ไอ้คนนี้แม่งน่าเกรงขามว่ะไอ้คนนี้น่าจะเป็นหัวหน้า ได้ยินเพื่อนคุยกันว่า น่าจะเป็นหน่วย Enforcer PREDATOR ที่เก่งมากๆโอเคเก่งแค่ไหนไม่สนนะ เดี๋ยวกูจะเก็บแม่งเอาไอ้คนนี้แหละมึงตายซะ
อะไรวะเนี่ยใครมันยิงไอ้มึงหา sniper ดิ นะครับหัวหน้าใหญ่ ที่ผมหาให้เจอ อยู่ไหนวะ เจอแต่ไอ้พวกนี้ เฮ้ยมันไอ้นี่ดูไม่รู้เรื่องเลยวะ มันอยู่บนไหนวะไหนลองดูบนภูเขาดิ โอ้ระยะไกลไปเลย ไอ้นั่นมองไม่ชัดวะใช่คนมั้งวะนะ ไหนลองขึ้นความร้อนดูโอ้โหอย่างนี้ขึ้นความร้อน ชัดเจนแจ่มแจ๋ว แต่ไม่มั่นใจเฮ้ยนี่มันคนอยู่เฮ้ย ขอดูอีกทีให้มั่นใจ โอเคคนชัดๆถือไรเฟิลอยู่ด้วย โอ้โหแจ๋วมึงนี่เอง ได้ ผมเจอตัวมันแล้วครับหัวหน้าใหญ่ ดี รีบฆ่ามันซะ โอเคนะ ครับผมหัวหน้าใหญ่ ได้ครับ ยาน ยิงไปบนภูเขานั่นได้ครับผม
เวรสิหลบเร็ว